รถกูหายบาส อยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่ไหนมึงรีบกลับมาเลย
กูส่งตาต้าเสร็จแล้ว
มาช่วยกูไปหารถพี่ตื่นเช้ามาใช่ไหมพี่เดินลงมาจากห้องนอนรถพี่หาย
โอเคทุกคนก็วันนี้วันที่คือวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ซึ่งวันนี้เป็นวันพิเศษตรงที่พี่บาสนัดพี่เช่เอาไว้ว่าจะไปส่งตาต้าให้ไปสอบเข้าม สี่ ที่โรงเรียนบดินทร์วันนี้ก็เลยจะต้องไปส่งน้องไปสอบกันนะแต่ว่าพี่อะคิดแผนออกเดี๋ยวพี่จะแอบไปส่งตาต้าแค่สองคนแล้วก็จะเอารถพี่เช่ไปซ่อนแล้วก็ทิ้งมันไว้ที่นี่แหละแล้วให้มันไปหารถของมันเองเว้ยแล้วพี่ก็จะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเว้ยว่ารถมันอยู่ไหนให้มันให้มันคิดว่าเอ้ยรถหายอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเดี๋ยวมารอดูกันว่าจะทำยังไง ตื่นมาแต่เช้าที่สดใสอุ้ยได้ยินเสียงอะไร ตาต้าน่าจะตื่นแล้ว นั่งเล่นอะไรอยู่ต้า
ไม่ได้เล่น หิวข้าว
ตื่นมาตั้งแต่กี่โมง
ตีห้า
หิวข้าวด้วยนี่เดี๋ยวจะพาไปดูรถทุกคนอันนี้เป็นกล้องวงจรปิดบ้านพี่นี่แต่เราออกบ้านไม่ได้นี่คือออฟฟิศอ่ะกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งตรงนู้น เห็นนะตรงไหนวะมองไม่เห็นมือตัวเองเออนี่ตรงนี้ ซึ่งมันจะเห็นแค่ลานจอดรถตรงนี้เว้ย นี่มันจะเห็นแค่เดี๋ยวเปิดออกไปให้ดูนี่นี่ เห็นปะมันจะเห็นแค่ลานจอดรถตรงนี้เว้ยซึ่งในตรงประตูหน้าบ้านอ่ะมันจะไม่เห็นเว้ยรถพี่เช่รถพี่เช่จอดอยู่ นี่นี่หน้าบ้านพี่เป็นอย่างนี้นี่ร้านนี้เป็นรถพี่เช่ซึ่งเดี๋ยวพี่จะขับรถคันนี้ไปก็เดี๋ยวพี่เอามันไปซ่อน <laughs> บอกเลยงานนี้เดือดแน่มันหารถไม่เจอเดี๋ยวเอาไปขับรถมันกันไป โอเคไปขึ้นรถกัน ลำบากว่ะ ชีวิต content creator โอเคไปได้ทุกคน เดี๋ยวเรารถมันไปซ่อนที่ ซอยข้างๆพอ <laughs> อืมอืม โอเคเราจะซ่อนรถพี่เชไว้ที่ข้างเซเว่น อ่า โอเคเดี๋ยวเราเดินกลับไปเอารถเราแล้วเดี๋ยวเราไปส่งตาต้ากันไป ดับเครื่องอะไรวะ อ๋อโอเค โอเคต้าไปไปโรงเรียนกัน
ไม่ไปกินกัน
กินอยู่เหรอ สอบที่โรงเรียนบดินทร์ตื่นเต้นไหม
ไม่
ไม่ตื่นเต้นเลย
ไม่ได้คาดหวัง
ไม่ได้คาดหวังเลยไม่รู้จะติดหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่รอบนี้เข้าบดินทร์แล้วแบบไม่แอคสาวนะ ทำไมคนถึงชอบเราเยอะที่โรงเรียนเก่า
จริงๆมันไม่มีคนมาจีบนะเว้ย
อืม
หนูเป็นคนไปจีบเขา
กวนตีนขมับแม่ง
โอเคตอนนี้ตาต้ามันก็พร้อมไปแล้วนะทุกคนไป let's go go to school
เอ๊ไม่อยากไปเลยอยากอ่าน fic แล้ว <laughs> แต่ไม่ได้อ่านหนังสือเลยสักวันอ่านแต่ fic สนุกจัด
มาอ่านวันสุดท้ายก่อนสอบ โอเค อันนี้คือเขาจอดกันเลยใช่ไหมเนี่ย จอดที่ศาลาอ๋อเขามีศาลาด้วยนะทุกคนที่บดินทร์
เออ ไหนสาราวะ
นี่ไงมันไม่ได้เรียกศาลามันคือ มันคือทางเดินเท้า
เออไม่รู้เรื่องโอ้ยอธิบายก็อธิบายไม่ถูกโอ้ยคนที่มาสอบเขาดูเป็นเด็กเรียนเด็กฉลาดกันแล้วเราแต่งหน้ามาแบบอือ
ถึงเวลาต้องล่ำลาแล้วทุกคน
เชื่อไหมว่าปกติเวลาหนูอยู่กับคนอื่นอ่ะหนูเหมือน introvert นะเว้ยแต่วันนี้หนูจะต้องเป็น
อืม
extrovert เพราะว่าหนูอ่ะ
มันต้องมี energy
ต้องหาเพื่อนพาไปห้องสอบ
<laughs> กูว่าเดี๋ยวแม่งเดินเหงาคนเดียวแน่เลย การย้ายโรงเรียนอย่างเงี้ยมันคือการหาสายสัมพันธ์ใหม่ๆหาเพื่อนใหม่เว้ย
ไม่รู้จักใครเลยหนูกลัวไปห้องสอบมัวก็แค่นั้นแหละ
เออ ตอนแรกก็จะไม่ค่อยมีคนคุยด้วยนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยพออยู่ไปสัก ถ้าสมมติว่าเราสอบติดแล้วเราอยู่ไปสักแบบหลายๆวันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็มีเพื่อน
จริงๆถ้ามีคนโอนตังมาให้สองร้อยก็คงจะดี
ไม่มีไม่มีไม่มีเงินสดด้วย ไม่มีตังค์ติดตัวเลยเหรอ
มีแต่แค่อยากได้
ไปไปใช้เงินตัวเองก่อนไป ไปแล้วทุกคน ไปเรียนละ ทุกคนคือมันโทรมาแล้ว โทรมาไวซะด้วย รู้เลยว่ามีเรื่อง ฮัลโหลว่าไงวะ
ไอ้บาสมึงไปไหนวะไหนมึงบอกนัดกูไปส่งตาต้าไง
เอ้าก็กูรอมึงมาส่งตาต้าด้วยกันแต่ตอนเช้ากูไม่เห็นรถมึงไงกูคิดว่ามึงไม่อยู่
รถกูหายบาส อยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่ไหนมึงรีบกลับมาเลย
กูส่งตาต้าเสร็จแล้ว
มาช่วยกูไปหารถเลย
ไม่ตอนนี้กูส่งตาต้าเสร็จแล้วกำลังกลับไป
มึงต้องพากูไปหารถเลยไม่งั้นต้องไปโรงพักไปแจ้งความรถกูหาย
เออเออเดี๋ยวกูกำลังกลับตอนนี้คือกูกำลังแล้วกูก็คิดว่ามึงทิ้งกูกูคิดว่ามึงลืมแล้วว่าต้องไปส่งตาต้า
กูหายจริงนี่กูพูดกูพูดจริงเลยถ้า
เออเออได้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 เดี๋ยวกูรีบกลับไปออฟฟิศเลยแล้วมึงแล้วมึงจะไปสถานีตำรวจเลยปะเนี่ย
ไปโรงพักเลยไปหารถก่อน
อ่าอยู่ๆก็งานเข้า
นี่ทุกคนคือพี่ตื่นเช้ามาใช่ไหมพี่เดินลงมาจากห้องนอนรถพี่หาย
ด้วย ไอ้โอเช่
ไอ้บาสรถกูหายมึงแกล้งกูปะเนี่ย
รถ บ้ากูไปส่งน้องแต่เช้ารถจะหายได้ไง
มึงมาช่วยกูหารถเลยมึงลองวนดูไม่งั้นต้องไปโรงพักแล้วนะเว้ย
เออเออแล้วแล้วแล้วมึงจะไปชุดนี้เหรอ
ไปชุดนี้ก็ได้จริงๆอ่ะไปเลย
มึงไปเปลี่ยนชุดก่อนไปมึงเอาชุดนอนไปแจ้งตำรวจมึงบ้าปะเนี่ย
ให้กูไปเปลี่ยนชุดก่อนเหรอ
เออไปเปลี่ยนชุดก่อนฮะ
อันนี้กูซีเรียสจริงนะเว้ย
กูรู้มึงซีเรียสรถกูกูก็ซีเรียสใครจะไปคิดว่ารถมึงจะหายได้วะจอดอยู่หน้าบ้านตัวเองแท้ๆมึง
มันไม่มีเลยนะเว้ยในหมู่บ้านมันไม่มีใครมันจอดกูไม่ได้ไปหลงลืมไปที่ไหนแน่นอน ตอนนี้มึงไปโรงพักเลย
ไม่แล้ว ไม่แล้วประเด็นคือ รถมึงจอดอยู่หน้าบ้านพอดีด้วยไงแล้วกล้องวงจรปิดแม่งไม่เห็น
ใช่ไง ถ้ากูเจอถ้ากูเจอคนร้ายนะกูเอาให้หนักแน่บอกเลย
ก็เอาหนักให้มันแบบแค่ในเรื่องกฎหมายพอไม่ต้องไปไม่ต้องไปต่อยไม่ต้องไปเตะเขา
กูไม่ทำร้ายร่างกายอยู่แล้วแต่คือกูจะเอาแบบให้หนักที่สุดอะ ขอบคุณมากนะไอ้บาสที่ช่วยกูอะ
อะไร
จริง อย่างน้อยกูก็ยังมีมึงนะเว้ยที่มาคอยช่วยเหลือกูตลอดอะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะเว้ยแบบ เออ
โอเคเราจะซ่อนรถพี่เช่ไว้ที่ข้างเซเว่น เดี๋ยวกูออกไปเป็นเพื่อน
ไปดิปะลง
โอเค โอ้รถออกยากมากเดี๋ยวให้พี่เช่เข้าไป ลงบันทึกประจำวัน
ใช่เดี๋ยวไปคุยกับตำรวจก่อน
เดี๋ยวไปคุยกับตำรวจก่อนเราค่อยเราค่อยเดี๋ยวค่อยออกมาว่ากัน
ใช่ ใช่
เล่าว่าเป็นยังไง
โอเค
โอเคทุกคนไป คนตอนนี้ไอ้เช่มันเข้าไปนานเกินละ ตอนนี้เริ่มหวั่นใจแล้วว่ากูจะโดนจับไหมเนี่ย สงสัยพี่ต้องไปทำประกันประกันไม่น่าช่วย <laughs> เป็นไงเช่ เป็นไงบ้างวะ
กูแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะเว้ยกูได้เอกสารมาแล้ว
อันนี้คือเอาจริงเลยนะ
จริงเลยดิกูจะดำเนินเรื่องให้ถึงที่สุด
ที่สุด
ที่สุด
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรากลับไปที่ออฟฟิศกันนะทุกคน เอาจริงพี่เริ่มเสียวแล้วเนี่ยว่าพี่โดนจับเนี่ย แจ้งความอ่ะไม่รู้ว่าตำรวจจะเอาจริงแค่ไหน ตายแน่กู เจอแต่เรื่องอะไรไม่รู้เนาะ
จริง
โอ้โห
บาสมึงรู้ป่ะรถคันนี้กูรักมากเลยนะเว้ยกว่ากูจะซื้อมาได้เนี่ยนี่มันรถคันแรกของกูนะเว้ย แบบไอ้เหี้ยกว่ากูจะทำงานได้กูเก็บลูกเทนนิสมา ต้องหลายปีนะเว้ย
มึงเก็บเทนนิสกี่ปีวะ
ใช่ไง
กูว่าน่าจะถึงหมื่นลูกได้
โอ้เป็นหลายแสนลูกแล้วลูกวันหนึ่งอะกูเก็บใช่ป่ะวันหนึ่งกูได้วันหนึ่งแค่ชั่วโมงละสี่สิบเองเว้ย
เออ
แล้วคือรถแม่งตั้งหลายแสนกูผ่อน ไอ้บาสไอ้บาสมึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจอดก่อนได้ป่ะมึงจอดก่อน
จอดอะไรวะ
มึงถอยถอยเลยมึงถอยเลยมึงถอยไปดูดิ
คน ชิบหายแล้วมันเจอรถมันจะรู้ป่าวว่าเป็นพี่ แล้วรถมึงมันจะมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ
มันมาจอดตรงนี้ได้ไงวะ
ไม่คือถ้ามันขโมยรถมันก็ไม่น่ามาจอดอยู่ใกล้ๆซอยเราแค่ซอยเดียวปะ
คือแม่งป้ายทะเบียนรถกูเลยนะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ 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 ええ
เดี๋ยวนี่มันกุญแจรถกู
ไม่ไม่กูไม่ได้ว่ากระโดดรถมึงไปจอด
แล้วมันจะอยู่ตรงนี้ได้ไง
มึงไปถอนแจ้งความด้วยนะ
โอ้ยเมื่อกี้ที่อยู่บนรถนะกูพูดไม่จริงไอ้สัตว์ มากไม่บาสช่วยกู จริง อย่างน้อยกูก็ยังมีมึงด้วยที่มาคอยช่วยเหลือกูตลอดอ่ะ
โกรธปะโกรธปะ
โกรธเหี้ยเลิกคุยเลิกคบ
แล้วกูต้องเข้าคุกปะเนี่ย
กูไม่ไปถอนแจ้งความด้วยเวร
เอา